สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง
Diamond Ducky ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ The Shock เล่าเล่นหลอน
อ้าวมาอีกแล้วเหรอ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้มาแค่คนเดียววันนี้เรามากับเพื่อนๆด้วย สวัสดีครับ
ดับเบิลเคครับผม
ดับเบิลเควันนี้ก็จะมาร่วมล่าท้าผีไปกับพวกเรา
ใช่
แล้วคุณล่ะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ปวครับ
วันนี้เรามาเก็บที่ที่เรายังไม่ได้เข้า เพราะว่ารอบที่แล้วเราเข้าไปแล้วสามหลัง
ใช่
อีกสองหลังยังไม่เข้าคือเรายังไม่ได้เข้านี่ โรงแรมเฮียนกับตรงนู้นนะครับห้องดับจิต
โรงแรม
ซึ่งวันที่เรามามันเป็นวัน test แต่รอบเนี้ยคือรอบจริงละฝากความรู้สึกหน่อยครับก่อนเล่น
บอกเลยว่าผมไม่กลัวซะที่ไหนล่ะ มันอวดเก่งไม่ได้ไงเรื่องอย่างเงี้ยพอมันอวดเก่งแล้วมันแบบเจ็บจริงไง
ไอ้ดัมเบิลเคเนี่ยมันบอกว่ามันไม่กลัว แต่ว่าเขาว่ามันกลัว
เขาก็ว่ากลัวส่วนไอ้ปวมันยอมรับอยู่แล้วว่ามันกลัว กลัวการ jump scare
งั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าใครจะกลัวมากที่สุดในวันนี้
บอกเลยว่าไอ้เหี้ยเคขนหัวลุกแน่นอน
ไม่เลยแต่พวก ลองของกันไม่กลัว
ดูมันไว้ได้ดีดับเบิลเค
วันนี้เราอยู่ท้ายสุดพร้อมไหม
ไม่พร้อมเลยพูดจริง มากี่ครั้งก็ไม่พร้อม
เอาแล้วครับเรามีการเปลี่ยนให้ดับเบิลเคนำครับ เนี่ยเรารู้สึกว่าไอเคจะเสียทรงสุดเข้ามาข้างในแล้วครับ
สวัสดีครับ
ฟังฟังฟัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมนะครับ โรงแรมนี้มีกฎ ไม่รับลูกค้าหลังเที่ยงคืน แต่ถ้าคุณได้ยินเสียง หรือใครขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องสนใจนะครับ อยู่ภายใต้ไฟสีเขียวแล้วคุณจะปลอดภัย 307 เชิญครับ
แต่นี่มันเลยเที่ยงคืนนะ
ไม่ไหน
ผลักไปดิผลักไปผลักไป
กูเตรียมแล้วไอ้สัตว์มา
ที่รักที่รักที่รัก
ไป เฮ้ยมันมองไม่เห็น
อะไรหล่นอะไรหล่นตรงเนี้ย
ไปที่รักไป เดินเดินที่รักเดินเดินก่อนเดินก่อน เดิน เดิน เดินเดินก่อน
ใครนอน
เดินก่อน เดินเดินเดิน
เดินเดินเดิน
เดิน
เขาบอกอยู่ไฟสีเขียว เขาบอก
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม พึ่งบ้านนี้ครับ
บ้านแรกเองเหรอ
ใช่
ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วลูก อันเนี้ยบ้านหลังแรกอ่ะถ้าจัดอันดับอนุบาล
หลังนี้
ห้องดับจิต
หลังนี้อนุบาลสุด
แล้วเราต้องไปห้องดับจิตใช่ไหม
ใช่
ขอให้สนุก
เป็นไงครับกลัวไหมครับน่ากลัวไหม
สนุกสนุก
น่ากลัวตรงที่เขา acting นี่แหละดี
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก้าวไม่ออกผีเขาเลยมาล้อม เป็นไงเป็นไงคนนี้คนกลัวสุดเป็นไงครับ
ไม่รู้จะพูดเลย
เป็นไงครับน้องมิวเป็นไงครับ
ฝากเล็บไปที่ใครขอโทษ
ที่กูหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ยังเล่นไหวไหมครับ
เอาไหม
นี่คือเกือบทีผีเลย
แต่เดี๋ยวพี่ลิ้นกลับแล้วฝากท้ายหน่อย
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ The Shock เล่าเล่นหลอนนะครับ สนุกสนุก
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปนะครับ มีภารกิจให้ทำนะครับผมมี 2 ภารกิจสั้นๆเลย คือภารกิจแรกเข็นศพนะครับไปที่ห้องดับจิต ภารกิจที่ 2 ให้ค้นหาเบอร์โทรศัพท์ในกระเป๋าของศพแค่ 2 ภารกิจง่ายๆ และสั้นๆครับพร้อมแล้ว
มา โอ้โห คนไข้เสียชีวิตแล้วเข้ามาครับ
สวัสดีครับเวรเปรทุกท่านเดี๋ยวรบกวนทุกคนเนี่ยช่วยกันย้ายเตียงมาฝั่งนี้ด้วยครับเซ็นชื่อรับศพด้านนี้เลยครับ
ได้ครับ
ช่วยรับสายโทรศัพท์ แอบต่อแอบต่อแอบต่อข้างหลังแล้วปลอดภัย ฮัลโหลครับกี้เวรเปรรับสายครับ ตอนนี้มีเวรเปรทั้งหมด 5 คนครับกำลังจะไปส่งศพที่ห้อง ใช่ครับ ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
โอเค เราต้องย้ายศพ
ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนี้พวกคุณทั้ง 5 คนจะต้องช่วยกันลากเตียงไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ข้างทางเนี่ยจะมีป้ายบอกว่าถึงห้องนิติเวชแล้ว พอทุกคนถึงห้องนิติเวชแล้วเนี่ยให้ทุกคนช่วยกันหาของในกระเป๋ากางเกงของศพนะครับ ขอย้ำนะครับว่าให้หาในห้องนิติเวชเท่านั้นนะครับ ห้ามหาระหว่างทาง ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ไปเข็นศพไป
เข็นเหรอ
มึงดิ
ไอ้เหี้ยมึงคนเดียวแล้วที่มือว่าง
เอาไปยังไง
งั้นมึงเข็นเลยมึงเข็นคนเดียวเลย
ย้าย
คน รีบเข็นไปรีบเข็นไป เข็นไป
จะพี่ไปถึงห้องดับจิต
เข็นไป เข็นไปห้องนิติเวช
ตรงไปเลยนะพี่
เข็นไปเข็นไป ซ้ายซ้ายซ้าย นะครับตอนนี้เรากำลังเข็นไปนะครับ
รถเข็นเข้าไปเองไงวะ
มึงจะไปไหน
รีบไป รีบไป นี่ห้องนิติเวช เราต้องหาเบอร์โทรศัพท์
อันนี้ห้องนิติเวชเหรอ
ไอเป็ดมึงรู้ไหม
โอเค
กูแพ้ทางว่ะเนี้ยกูถือให้กูถือให้อ่ะ
เดี๋ยวพี่อาอยู่ เดี๋ยวกูดูหลังให้กูดูหลังให้ กระเป๋าเก่ง
โอ้โหเกลียดเสียงนี้มากเลยว่ะ
ยังไม่มีอะไรไม่มีอะไรล้วงต่อได้
หา เป็นหุ่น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 กูดูแล้วเป็นหุ่น
รีบล้วงเลยพี่ไม่งั้นพี่จะไม่ออกจากที่นี่นะรีบหาเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นหุ่นเป็นหุ่น
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
รหัสแล้ววะ
แต่ว่า
กุญแจแล้วกุญแจแล้ว
เราได้ละเราได้ละ เราต้องโทรเราต้องโทร1331 1331
มีเสียงมอเตอร์ไซค์ปะ เฮ้ยมีคนรับแล้ววะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะพี่ หนูตามหาแฟนหนูมา3 วันแล้วค่ะ
เฮ้ย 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 ออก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 พาออกไปพาออกไปพาออกไป
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ
เปิดไม่ได้
นี่คือผมเองขอบคุณที่ช่วยโทรหาแฟนผมแต่ตอนนี้พี่ออกจากที่นี่ได้แล้ว
ออกไม่ได้
พี่ช่วยกันผลักประตูเลย
ไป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  โอ้ยสั่นสั่นสั่นเหมือนจะไม่ไหวโอ้พี่คนเดิม พี่ละ โอเคครับผมวันนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับผม ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วขอตัวไปฮิวใจก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับช่อง Diamond Ducky นะครับผม
ไม่ไหว
กูกลัวก่อนเห็นไป